ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ม Channel นะครับวันนี้อยู่กับผมเอ็มนะผมจะมาพูดถึงตัวระบบ Extreme Co นะครับที่มันเป็นระบบใหม่นะครับมาเป็นบวก สิบสอง นะครับซึ่งจริงๆมันเคยมีที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับมันมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Infinite Combo หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักมันก็เลยจะมาทำความเข้าใจนะครับแล้วก็มาอธิบายในส่วนนี้ให้กับทุกคนนั่นเองนะครับต้องบอกว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากทาง จี เอ็ม Warmy นะครับ จี เอ็ม Warmy เนี่ยก็เขาทำข้อมูลนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ทั้งเว็บไซต์ YouTube ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนต่างชาตินะครับเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษทำหลายๆเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับอันนี้ก็ให้เครดิตทางเขาไปแล้วกันเนาะอ่ะโอเคตัว Extreme Upgrade นะครับผมที่เขาเคยทำข้อมูลเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เราเลยผมก็เลยยกตัวนี้มาพูดนะครับโอเคตัว Extreme Upgrade เนี่ยนะครับมันจะสามารถอัปเกรดชุดอาวุธแล้วก็มอไซค์ได้นะครับมอไซค์เนี่ยมีทุกระดับเลยแต่ว่าถ้าเป็นชุดกับอาวุธเนี่ยเราจะสามารถนะครับทำได้ตั้งแต่ จี แปด ขึ้นไปหรือว่าอของที่เป็นขั้น high ขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วก็จะต้องบวกเก้าขึ้นไปด้วยนะครับถึงจะสามารถอัปเกรดได้ตัว Extreme Upgrade เนี่ยจะตันที่ สิบสอง นะครับทุกคนตัว Extreme Upgrade เนี่ยนะครับหน้าต่างนี้เราจะใช้เงิน เอ แอล แซด นะครับผมแล้วก็ใช้ตัว Extreme Co แต่ว่ามันจะมีบอกว่า Extreme Co เนี่ยจะต้องระดับเท่าไหร่นะครับถึงจะสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้ครับอย่างตัวอย่างนี้มันเขียนว่าต้องมีเลเวลสี่นะครับขั้นต่ำที่เราจะสามารถอัปเกรดขึ้นไปต่อได้แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับผมว่ามีโอกาสเท่าไหร่นะครับตรงนี้เมื่อเรานะครับล้มเหลวไปเนี่ยเขาบอกว่าเราจะอาวุธเนี่ยจะไม่หายไปนะครับจะไม่พังทลายนะครับผมแต่ว่าจะเสียตัว Extreme Co นะครับแล้วก็ เอ แอล แซด ไปนั่นเองนะครับตัว Extreme Co เนี่ยจะสามารถ stack ได้ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมในหนึ่งช่องนะตัว Extreme Co นะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสี่เนี่ยจะผูกมัดไม่สามารถเทรดได้นะครับผมแต่ตั้งแต่เลเวลห้าเป็นต้นไปนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับสามารถวางขายใน Agent Shop ได้นะครับตัว Extreme Co เนี่ยนะครับเราจะสามารถผสมนะครับเพื่อเพิ่มเลเวลมันได้อ่าในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยตัว Extreme Co เลเวลหนึ่งเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่ง ล้าน เอ แอล แซด นะครับแต่ว่าเราจะต้องผสมจนถึงเลเวลห้าเราถึงจะสามารถขายไปเป็นเพชรได้นั่นเองนะครับตัว Extreme Co เนี่ยระบบผสมเป็นยังไงนะครับมาดูกันระบบผสมเนี่ยนะครับอ่าเราจะต้องมีสามตัวที่อยู่ในเลเวลเดียวกันเราถึงจะสามารถผสมได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม Extreme Co เลเวลเก้าทั้งหมดสามอันเนี่ยผสมกันได้นะครับผมแล้วก็โอกาสที่เมื่อเราผสมแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามแบบนะครับอยู่ที่เดิมนะครับบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ยมีที่เลเวลอ่ามีอยู่ที่เลเวลเก้านะครับอยากจะผสมขึ้นไปนะครับจะต้องใช้ตัวมันเองสามอันโอกาสก็คืออาจจะเป็นอยู่ที่เลเวลเก้าเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เพิ่มมาบวกหนึ่งแล้วก็เพิ่มมาบวกสองนั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อมันล้มเหลวแล้วเนี่ยนะครับตัว Extreme Co เนี่ยจะยังเหลือหนึ่งเสมอนะครับผมเวลาที่เราผสมเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งอันเสมอนะครับก็ มาดูเอาว่ามันจะเพิ่มนะครับหรือว่าอยู่ที่เดิมนะครับ โอเค เรามาดู stat กันนะครับว่าตัวอาวุธนะครับชุดแล้วก็มอไซค์เนี่ยบวกอะไรบ้าง ตรงอาวุธเนี่ยนะครับก็จะมีเป็น attack rate all attack up นะครับผม attack rate คือตีไม่ติดบล็อก all attack up ก็คือ damage ทั้งเวททั้งกายภาพ accuracy ค่าความแม่นยำ crit damage นะครับผมแล้วก็ penetration ค่าเจาะเกราะ all skill amp cancel ignore penetration นะครับผมก็คือไม่สนว่าเขาจะมี ignore penetration เท่าไหร่นะครับสำหรับศัตรูเนาะแล้วก็ด้านล่างสุดก็คือ all attack up ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่งเราบวกไปเยอะมากเท่าไหร่นะครับ damage ต้นเนี่ยจะยิ่งแบบเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโหตอนที่บวก สิบสอง เนี่ยคุณผู้ชม all attack up สองร้อยสี่สิบ เลย accuracy สองร้อยห้าสิบ crit damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์ penetration หนึ่งร้อยห้า all amp skill นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ cancel ignore penetration ห้าสิบห้า เลยนะครับ all attack up เปอร์เซ็นต์อีก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ เยอะมาก ๆ เลยนะครับผม ในส่วนของตรงชุดเนี่ย ก็จะมีเป็น เอช พี Defense Defense Rate Damage Reduction Evasion แล้วก็ Ignore Accuracy Ignore Penetration Defense Up เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ stat เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดถุงมือนะครับ รองเท้าแล้วก็ส่วนหัวนะครับทุกคน โอเค ต่อมาในส่วนของมอไซค์นะครับ อันแรกก็คือ All Attack Up นะครับ Defense Normal Damage Up Ignore Normal Damage แล้วก็ ignore evasion ignore accuracy ignore damage reduce ignore penetration final damage up แล้วก็ final damage reduction นั่นเองนะครับ จะบวกทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเลยนั่นเองครับ แล้วก็พวก Extreme Upgrade เนี่ยมันสามารถที่จะกักออกมาได้นะครับผมโดยใช้ Extreme Upgrade Seal Store นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้ตัว Extreme Co ผสมยังไงได้ stat อะไรบ้างนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ